มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วมั่งมีสีสุขเอ้ย แม่มาหาแล้วจ้ะลูก มั่งมีสีสุข พ่อแม่ไปใส่คือเหลือแต่ตัวน้อยๆแท้ คือเหลือแต่น้อยๆแท้ลูก หืม มั่งมีสีสุข คุณน่ะ มั่งมีสีสุขเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาอาหารมาให้มั่งมีสีสุขแล้วพูน่าพูน่า พ่อเอามาให้แล้ว อ้าปากสอบอสอบอเลย อ้าปากสอบอสอบอเลย มั่งมีสีสุขแล้วครับสวัสดีครับพี่ป้านาอา มั่งมีสีสุขมารายงานตัวแล้วจ้า พ่อเอาอาหารมาให้แล้วผู้น่ะว่ายน้ำดีใจกะดีกะดา ดีใจกะดีกะดามั่งมีสีสุข พุ่นน่ะ อุ้ยดีใจหลายว่าสั่นเพิ่นมา พี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพ่อแม่มาหา กะดีกะดา มั่งมีสีสุข ดีใจหลายพ่อแม่มา เฮ้ พูน่ะพูน่ะ อ้าปากซอบอซอบอ อ้าปากซอบอซอบอ พูน่ะ เว้ย อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันพูน่ะเพิ่น อ้าปากซอบอแซแว พูน่ะพูน่ะ อ้าปากซอบอแซแวเด้อจ้าอุ้ยพูน่ะ พูน่ะพูน่ะ